สวดแล้วดี ฟังแล้วได้ คาถาขอโชคลาภ ถูกหวย หลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน ผู้ใดได้สวดหรือฟัง จะมีโชคลาภในการเสี่ยงโชค ทำให้ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ ได้เงินก้อนโต การงานธุรกิจราบรื่น เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. Itipi so bhagavā อริยะ ออง สวง สัมปันโน ยะธาพุทโมนะ นะมะพะทะ อะหังนุกา นะโม โพธิสัตโต มหาคุโณ มหิทธิโก มหาลาโภ อะหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตะรัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิ มะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิ มะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิ มะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิ มะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิ มะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิ มะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิ มะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุลเนียะสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะขะหะนิมิตตัง สหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหะหิโต เอหิมะมะ กุลเนียะสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะขะหะนิมิตตัง